สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Home Alone Lost in New York โดดเดี่ยวผู้น่ารักภาค 2 ภาคนี้เจ้าหนูเควินดันหลงไปคนละเมืองกับครอบครัว แถมไม่ได้อยู่บ้านตัวเองด้วย เรื่องราวจะวุ่นขนาดไหนมาฟังกันค่ะ เริ่มเรื่องที่บ้านเควิน ทุกคนกำลังเตรียมตัวไปดูเด็กๆร้องเพลงที่โบสถ์คืนนี้ และพวกเขาก็ต้องจัดกระเป๋าเพื่อเตรียมไปเที่ยวฟลอริดาพรุ่งนี้ด้วย เควินกำลังนั่งเล่นเครื่องอัดเสียงอยู่ในห้องแม่ ระหว่างที่ดูทีวีโฆษณาโรงแรมในนิวยอร์กไปก็อัดเสียงไปด้วย จากนั้นเด็กน้อยก็ถือเครื่องอัดเสียงเข้ามาเอาเน็กไทในห้องน้ำแต่ลุงกำลังอาบน้ำอยู่เลยโดนโวยวายใหญ่ เฮ้เข้ามาทำไมเนี่ยไปให้พ้นสัปปะดนเดปตีตายเลย เควินเนี่ยวิ่งจูดตอนค่ำครอบครัวก็พากันมาดูเด็กๆร้องเพลงที่โบสถ์ ระหว่างที่เควินกำลังโซโล่ก็โดนพี่ชายแกล้ง จนคนขำกันทั้งโบสถ์ พอเด็กน้อยรู้ตัวเลยผลักพี่ชายล้มไปโดนคนอื่นๆ ทีนี้ก็ล้มเป็นโดมิโน และเควินก็โดนดุอีกแล้ว ครอบครัวเนี่ยจ้องกันใหญ่ พี่ชายก็ทำเป็นแกล้งขอโทษ เควินก็ไม่อยากจะทนแล้วที่ทุกคนเอาแต่รุมว่าน่าเบื่อชะมัด เควินเนี่ยหนีขึ้นมาบนห้องใต้หลังคา แม่ก็ขึ้นมาตามเควินให้ลงไปขอโทษพี่ชายและคนอื่นๆ แต่เควินไม่ไป เพราะพี่ชายแกล้งขอโทษ ผมไม่ไว้ใจใครสักคน ถ้ามีเงินผมไปเที่ยวคนเดียวดีกว่า ปีที่แล้วสมหวังไปทีนึงแล้วนี่ ปีนี้เผลอๆเจออีก อยากอยู่แล้ว และเควินก็นอนห้องใต้หลังคาคนเดียวรุ่งคืนพ่อแม่ก็ตื่นสายอีกแล้ว วุ่นวายกันทั้งบ้านเหมือนเดิม แต่คราวนี้เควินมาด้วย หลบไม่พ้นหรอก คราวนี้ไอกำตัวแน่นเลย พวกเขามาถึงสนามบินด้วยความเร่งรีบ เควินก็ขอถ่านเครื่องอัดเสียงกับพ่อ พ่อเลยยื่นกระเป๋าให้เด็กน้อย ในนั้นมีเงินและบัตรเครดิตด้วย ด้วยความที่รีบจัดๆพ่อแม่พี่น้องก็วิ่งนำหน้าเด็กน้อยที่กำลังยืนหาถ่านในกระเป๋าของพ่อ เงยหน้ามาอีกทีก็เห็นหลังพ่อไวๆเลยวิ่งตามไป แต่นี่ไม่ใช่พ่อเควิน เขาแค่คนแต่งตัวคล้ายก็คล้ายจริงครอบครัวเควินพากันวิ่งมาขึ้นเครื่องไปฟลอริดา แม่ก็จะขอนับจำนวนสมาชิก แต่เครื่องใกล้จะออกแล้ว พนักงานเลยบอกให้ไปนับบนเครื่อง ส่วนเควินก็วิ่งตามชายแปลกหน้ามาขึ้นเครื่องไปนิวยอร์ก เด็กน้อยรีบวิ่งจนชนตั๋วที่พนักงานสาวถือไว้จนตกหมด และด้วยความวุ่นวายเครื่องก็ใกล้จะออกแล้ว กัปตันเลยให้เควินขึ้นเครื่องโดยไม่ได้ขอดูตั๋ว เพราะเควินยืนยันว่าพ่อแม่ของเขาขึ้นเครื่องไปแล้วเมื่อกี้ พนักงานสาวเลยพาเควินมาส่ง เควินบอกว่าครอบครัวผมอยู่นั่นฮะ พนักงานสาวเลยให้เควินหาที่ว่างนั่งได้เลย เด็กน้อยก็ชวนตาลุงข้างๆคุย คุณเคยไปฟลอริดาไหมฮะ ตาลุงเนี่ยก็ส่งภาษาอื่นมาเลยจ้า แล้วก็ดันพูดไม่หยุดด้วยนะ เควินเลยใส่หูฟังซะเลย นั่นเลยทำให้เด็กน้อยไม่ได้ยินที่แอร์โฮสเตสประกาศว่าเที่ยวบินนี้กำลังจะไปนิวยอร์ก ตัดมาที่แม่เควินก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆเมื่อลืมอะไร ใช่ค่ะ ภาคนี้คุณแม่ลืมลูกอีกแล้วค่ะ พวกเขาบินมาถึงฟลอริดา และจังหวะที่รอกระเป๋านี่แหละค่ะที่ทำให้รู้ว่าลืมเควิน แม่นี่ช็อกไปเลยฮะ ส่วนเด็กน้อยที่ลงจากเครื่องก็เดินตามหาครอบครัว แต่ก็ไม่เจอใคร พอมองไปรอบๆเมืองก็ตกใจว่านี่มันไม่ใช่ฟลอริดา เขาเลยถามพนักงานว่านี่เมืองอะไร นิวยอร์กค่ะ เอาอีกแล้วเหรอเล่า เควินมานั่งทบทวนแต่ใครว่าจะเศร้านี่มันเจ๋งไปเลยตั้งหากดูหน้าด้วย เควินนั่งแท็กซี่ชมเมือง ถ่ายรูปและเที่ยวเล่นคนเดียวอย่าง happy ตัดมาที่พ่อแม่ก็มานั่งแจ้งความลูกชายหาย เราเคยลืมเขาไว้ที่บ้านเมื่อปีที่แล้วค่ะ ดูเหมือนจะกลายเป็นธรรมเนียมตอนไปเที่ยวซะแล้วพ่อเนี่ยบอกแต่แปลกนะครับกระเป๋าไม่เคยหายเลย แล้วพวกพี่แกก็นั่งขำกัน ตำรวจเนี่ยงงเลยฮะลูกหายแต่พ่อแม่ดันขำเฉย ตำรวจจะลองตามสืบที่ชิคาโกให้ เพราะคิดว่าอาจจะหลงอยู่ที่สนามบิน ตัวแค่นั้นจะมีปัญญาไปไหนได้ แต่เควินมีฮะที่ตลาดปลานิวยอร์ก พี่โจรสองคนแอบแหกคุกหนีมากับรถส่งปลา นายได้กลิ่นอะไรไหม ได้กินปลา ปลาที่ไหนกินอิสรภาพต่างหาก พี่โยงบอกกลิ่นปลาชัดๆ พวกคุณพี่เนี่ยหนีมาเมืองเดียวกับเจ้าเควินเลย บังเอิญสุด พี่สองโจรเตรียมวางแผนปล้น คราวนี้พวกพี่แกจะไม่ปล้นบ้านแล้ว แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะปล้นอะไรดี ไม่แค่นั้นพี่โจรโยงยังเปลี่ยนจากโจรเปียกเป็นโจรมือกาวด้วย พี่แกเอาเทปกาวพันทั้งมือ บาทสองบาทพี่แกก็จิกติดมือหมด เควินเดินมาเจอคุณป้าที่มีนกเกาะเต็มตัว เด็กน้อยเนี่ยตกใจกลัวจนวิ่งหนีไประหว่างทางที่ข้ามถนนก็บังเอิญเดินสวนกับสองโจร แต่เควินเนี่ยไม่ทันสังเกต ส่วนพี่โจรฟันเงินเนี่ยเลี้ยวมองเลยฮะ ไอเด็กเมื่อกี้มันคุ้นๆ พี่โจรโยงก็หันไปมองตาม จนเดินชนสาวสวยเข้า มือกาวก็ไปติดกับกระเป๋าสาว สวยขนาดนี้พี่โยงก็ขอแซวสักหน่อย นี่โดนตบหน้าสั่นไปที พี่ฟันเงินบอกสมน้ำหน้ารีบไปทำงานกันได้แล้วตัดมาที่เจ้าหนูน้อยเควินเดินมาถึงโรงแรมที่โฆษณาทางทีวี ที่นี่หรูหราและใหญ่โตสุดๆ เด็กน้อยเปิดเครื่องอัดเสียงฟังโฆษณาโรงแรมในทีวีที่อัดไว้ มันมีเบอร์โทรสำหรับจองโรงแรม เควินก็อัดเสียงผู้จองโรงแรม จากนั้นก็โทรจองห้องพักกับพนักงาน เด็กน้อยกดเล่นเครื่องอัดเสียงและกรอให้ช้าลงเหมือนเสียงชายแก่ เควินจองห้องพักด้วยบัตรเครดิตของพ่อเรียบร้อยจากนั้นก็เดินมาเช็คอิน ป้าพนักงานก็ถามว่าจองห้องให้ตัวเองหรอคะ นี่คุณผมยืนเขย่งสุดๆแล้ว หัวยังไม่พ้นเคาน์เตอร์เลย ผมจะจองห้องเองได้ไง ผมมากับพ่อแต่พ่อประชุม พ่อเลยให้บัตรเครดิตมาเช็คอินจะได้เข้าไปรอในห้องก่อน และเจ้าหนูก็พูดเก่งจนป้าพนักงานเชื่อ ป้าพนักงานเรียกให้เด็กยกกระเป๋า พาเควินไปส่งที่ห้อง ส่วนนี้ก็พ่อบ้านซ้ายเผือก พี่แกคอยจ้องเควินตลอด แถมสั่งให้เด็กยกเป๋าไปสืบมาว่าเควินเป็นใครเพราะดูท่าทางน่าสงสัยขึ้นมาถึงห้องพักเด็กน้อยก็เดินสำรวจใหญ่เลยค่ะ เป็นห้องที่หรูหราใหญ่โตแถมมีขนมให้กินเพียบ ระหว่างนั้นเด็กยกเป๋าก็แอบดูป้ายชื่อที่กระเป๋าเควิน เจ้าหนูหันมาถามว่าทำอะไร เด็กยกเป๋าก็ตีเนียนทำเป็นถามว่าเอากุญแจไว้ในนี้ไหมครับ หรือจะเก็บไว้เอง เควินบอกเก็บไว้เองดีกว่า พอส่งเสร็จเด็กยกเป๋าก็ขอทิป เควินเลยยื่นหมากฝรั่งให้ เด็กยกเป๋านี่หน้าแห้งเลยฮะที่ได้ทิปเป็นหมากฝรั่งหลังจากนั้นเควินก็มาว่ายน้ำ กินไอติม และดูหนังสบายใจ หนังที่ดูก็เป็นแนวโหดๆยิงกันกระจายเหมือนเดิม ตกดึกพ่อบานสายเผือกก็อยากรู้อยากเห็นจัดๆเลยแอบเข้ามาในห้องเควิน แต่ก็โดนเด็กน้อยปั่นเขาให้ เควินเอาตุ๊กตาเป่าลมที่คุณยายให้มาแกล้งทำเป็นคนยืนอาบน้ำ จากนั้นเจ้าหนูก็เปิดเสียงของลุงที่เคยอัดไว้ตอนเข้าไปเอาเนคไท เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ยไปให้พ้นสัปดนได้ปตีตายเลย พ่อบานเนี่ยตกใจวิ่งหนีแทบไม่ทัน ตัดมาที่พ่อแม่เควินก็ต้องกลับไปรอที่โรงแรมก่อนเพราะตำรวจยังหาเควินไม่เจอแต่ตำรวจจะช่วยตามสืบจากบัตรเครดิตของพ่อที่เควินเอาไปด้วยพวกเขาพากันนั่งรถมาที่โรงแรมบรรยากาศเนี่ยดูน่ากลัวแถมมีฝนตกหนักตลอดเวลาช่างต่างจากนิวยอร์กที่เจ้าหนูเควินอยู่ซะจริงๆหนังตัดมาที่เควินกำลังค้นกระเป๋าของพ่อเขาก็เจอที่อยู่ของลุงอีกคนเลยคิดว่าต้องไปเยี่ยมสักหน่อยลุงชอบให้ของขวัญถูกใจซะด้วยและเขาก็เจอรูปครอบครัวในกระเป๋าตังค์ของพ่อเด็กน้อยเองก็เริ่มคิดถึงครอบครัวขึ้นมาแล้วเหมือนกับที่แม่คิดถึงเควินเหมือนกันรุ่งขึ้นเด็กยกเป๋าเอากกนที่ซักมาส่งให้เควิน เควินเลยกะจะให้ทิปสักหน่อยแต่เด็กยกเป๋าก็ปฏิเสธเพราะคิดว่าเควินจะให้หมากฝรั่งอีกแต่ขอโทษฮะเจ้าหนูจะให้เงินต่างหากว่าอดเลยเด็กยกเป๋าเนี่ยถึงกับเงิบว่ายเดี๋ยวครับท่านอดค่ะเควินเดินลงมาเจอพ่อบ้านซ้ายเผือกเข้ามาทักทายแล้วก็บอกว่ารถลีมูซีนกับพิซซ่าหน้าชีสรออยู่หน้าโรงแรมแล้วจากนั้นพ่อบ้านก็ถามหาพ่อเควินพ่อออกไปแล้วคุณคงไม่ได้เจอพ่อหรอกเพราะพ่อโกรธมากที่คุณแอบเข้าไปดูเขาอาบน้ำเมื่อวานพ่อบ้านนี่ก็ได้แต่ยิ้มแห้งค่ะแต่ตอมเผือกยังไม่หมดพี่แกแอบเอาบัตรเครดิตของพ่อเควินที่ใช้จองโรงแรมมาเช็คดูจนรู้ว่าบัตรนี้ถูกขโมยตอมเผือกถูกคลี่คลายพ่อบ้านเนี่ยยิ้มชั่วร้ายเชียวเควินเดินออกมาเจอรถลีมูซีนคันยาวจอดรออยู่มีพิซซ่าหน้าชีสร้อนๆด้วยเด็กน้อยเนี่ยนั่งกินพิซซ่าบนรถสบายใจเขาขอให้คนขับพาไปร้านของเล่นที่ดีที่สุดตัดมาที่2โจรในที่สุดพวกเขาก็คิดออกว่าจะปล้นอะไรดีในวันคริสต์มาสก็ร้านของเล่นไงจะอะไรล่ะที่นั่นต้องมีคนเอาเงินสดมาซื้อของเล่นเยอะแน่ๆเราน่าจะปล้นได้สบายๆเลยซึ่งก็บังเอิญเป็นร้านเดียวกับที่เควินมาซื้อของเล่นพอดีผู้พี่แกมาแอบดูลาดเลาในร้านส่วนเควินก็เดินดูของเล่นอย่างเพลิดเพลินร้านนี้เป็นร้านขายของเล่นที่ดีและใหญ่ที่สุดแถมเจ้าของร้านยังใจดีมากๆอีกด้วยเขาให้เด็กๆมาเล่นของเล่นฟรีๆในร้านไม่พอรายได้ทั้งหมดเขาก็จะไปบริจาคให้โรงพยาบาลเด็กอีกต่างหากเควินเลยเอาเงินเก็บของตัวเองร่วมบริจาคด้วยคุณลุงเจ้าของร้านเลยให้นกเขาคู่กับเด็กน้อยเป็นการตอบแทนนกเขาคู่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพตัวหนึ่งเก็บไว้เองอีกตัวเอาไปให้คนพิเศษตราบใดที่เธอกับเขาเก็บนกเขาเอาไว้พวกเธอจะเป็นเพื่อนกันชั่วชีวิตว้าวขอบคุณฮะ Merry Christmas แล้วก็นะคนกำลัง happy แต่ไงมาเจอสองโจรอริเก่าเควินนี่ช็อกเลยค่ะโลกจะกลมอะไรปะนั้นเควินบอกไม่อยู่แล้วขอเพ่นก่อนพี่โจนี่รีบวิ่งตามมาเลยค่ะเควินแวะซื้อสร้อยไข่มุกข้างทางเพื่อเอามาโปรยลงพื้นให้พี่โจรสองคนลื่นล้มหัวฟาดเด็กน้อยวิ่งหนีมาที่โรงแรมแต่ก็หนีเสือปะจระเข้พ่อบ้านสายเผือกก็จะจับเควินไปส่งตำรวจโทษฐานขโมยบัตรเครดิตเควินเลยวิ่งหนีมาเก็บของบนห้องเจอทั้งโจรทั้งพนักงานโรงแรมขนาดนี้เริ่มไม่หนุกซะแล้วเด็กน้อยเลยจะกลับบ้านก่อนจะไปก็เปิดหนังกลอไปตอนที่ตัวละครพูดขู่ให้พนักงานโรงแรมที่ตามขึ้นมาได้ยินหยุดอยู่ตรงนั้นพนักงานนี่เบรกกันแทบไม่ทันพวกเราพนักงานต้อนรับครับฉันรู้ว่าเป็นแกได้กลิ่นตั้งแต่ออกมาจากลิฟต์แล้วแต่ละคนนี่ดมตัวเองใหญ่เลยค่ะกลิ่นฉุนขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อคืนแกก็มาที่นี่มาเล่นจำจีกับน้องชายฉันว้ายเข้าใจผิดแล้วครับท่านอย่าปฏิเสธแกมันมั่วนักเลยทั้งแอลลีโอ บ๊อบและคลิฟโอ้โอนี่มันชื่อคุณลุงยามหน้าโรงแรมนี่นาแต่ลุงนี่เลิ่กลั่กเลยฮะจากนั้นเควินก็กลอหนังไปตอนที่ยิงปืนกลปัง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 พนักงานวิ่งป่าราบพากันคลานออกมาจากห้องเลยฮะส่วนเควินก็หนีออกทางด้านหลังของโรงแรมแล้วก็จ้าเอกับพี่โจรที่ยืนรออยู่รอยไหม้ตรงมือพี่ฟันเงินที่เคยโดนเควินเล่นงานยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยค่ะแค้นนี้ต้องชำระพี่โจรฉีกตัวกลับบ้านของเควินจากนั้นก็พาเด็กน้อยไปจัดการระหว่างทางพี่โจรโยงก็โม้เล่าแผนการปล้นร้านของเล่นคืนนี้ให้เควินฟังซึ่งเด็กน้อยก็แอบอัดเสียงไว้ด้วยพี่โยงโม้จนพี่ฟันเงินห้ามแทบไม่ทันแกบอกความลับไปหมดแล้วเอาหน้าไอเด็กนี่มันไม่รอดไปบอกใครหรอกและในตอนที่รอข้ามถนนเควินก็เอามือไปจับก้นสาวสวยข้างหน้าแล้วก็บอกว่าพี่โจรสองคนเป็นคนทำสาวสวยเลยตบสองโจรร่วงลงไปนอนทำให้เด็กน้อยวิ่งหนีไม่ได้สำเร็จตัดมาที่ครอบครัวเควินทุกคนเนี่ยติดฝนจนไม่ได้เที่ยวเลยค่ะได้แต่นั่งดูทีวีอยู่ในโรงแรมตอนนั้นตำรวจก็โทรมาบอกว่าเจอเบาะแสเควินแล้วเขาเคยพักที่โรงแรมในนิวยอร์กแต่ตอนนี้เขาหายไปแล้วทุกคนเลยจะรีบตามไปหนังตัดกลับมาที่เควินมาหาลุงที่บ้านตามที่อยู่ในสมุดโน้ตของพ่อแต่ที่นี้ไม่มีใครอยู่เพราะบ้านกำลังปรับปรุงใหม่เด็กน้อยเลยเดินเตร็ดเตร่ไปเรื่อยๆเขาไม่รู้จะไปที่ไหนระหว่างทางก็เจอแต่คนน่ากลัวเขาเดินมาเจอคุณป้าที่มีนกเกาะเต็มตัว เควินตกใจจะวิ่งหนีแต่ขาดันติดก้อนหินคุณป้านกเลยช่วยดึงขาออกให้ทำให้เควินหายกลัวและลองเปิดใจเข้าไปคุยกับป้าทำให้รู้ว่าป้านกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดที่นกมาเกาะเต็มตัวป้าเยอะๆเพราะป้ามีอาหารให้มันว้าวเจ๋งจังฮะจากนั้นเควินก็ชวนป้าไปกินช็อกโกแลตร้อนๆผมเลี้ยงเองและพวกเขาก็พากันกลับมาที่บ้านของป้านกเธออาศัยอยู่ห้องใต้หลังคาของโรงละครเธอเลี้ยงนกไว้มากมายแถมมีชื่อทุกตัวป้าไม่เคยมีเพื่อนใครเดินผ่านก็หนีไปหมดแม่เหมือนครอบครัวผมเลยผมทำอะไรก็ถูกลงโทษทุกทีเพราะผมเป็นน้องเล็กส่วนป้าก็เล่าให้ฟังว่าถูกสามีทิ้งเลยอกหักกลายเป็นคนไร้บ้านป้าไม่กล้าเปิดใจให้ใครทั้งนั้นเพราะกลัวเจ็บอีกเควินเลยเล่าเรื่องรองเท้าสเก็ตของเขาให้ป้าฟังผมเคยมีรองเท้าสเก็ตคู่หนึ่งเก็บไว้นานไม่กล้าใส่เพราะกลัวมันพังแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่เพราะเท้าโตเกินไปก็เหมือนกับหัวใจถ้าเราไม่ใช้หัวใจแล้วใครจะแคร์ถ้ามันพังมันก็เหมือนกับรองเท้าสเก็ตผมนั่นแหละป้ามัวแต่เก็บไว้นานพอเอาออกมาใช้ใหม่ก็ไร้ประโยชน์แล้วป้าน่าจะเสี่ยงดูนะหัวใจป้าอาจจะสลายแต่ไม่ได้หายไปแล้วเควินก็แนะนำให้ป้าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ลองเปิดใจคุยกับคนอื่นป้าก็ได้แต่ขำและขอบใจเควินเควินบอกป้าว่าการอยู่โดดเดี่ยวมันเหงาผมทำผิดกับครอบครัวไว้เยอะไม่รู้จะมีเวลาทำความดีลบล้างความชั่วได้หรือเปล่าป้าเลยบอกว่าทำความดีวันคริสต์มาสได้บุญเพิ่มเป็น2เท่านะว้าวเหมือนเควินจะนึกอะไรได้บางอย่างเขาบอกลาป้าแล้วมาที่โรงพยาบาลเด็กที่คุณลุงร้านของเล่นบอกว่าจะบริจาคเงินให้และเขาก็นึกถึงสองโจรที่บอกว่าจะปล้นร้านของเล่นคืนนี้นี่แหละคือความดีที่เควินจะทำใครจะมารังแกเด็กๆคืนคริสต์มาสเรายอมไม่ได้ เด็กน้อยรีบวิ่งมาที่บ้านของลุงและหาทางเข้ามาในบ้านและก็เริ่มวางแผนวางกับดักจัดการสองโจรเควินวางกับดักไว้รอบบ้านรอต้อนรับพี่โจรจากนั้นก็ถือไม้กับถังเดินไปที่ร้านของเล่นก็เจอสองโจรกำลังปล้นเงินในร้านเด็กน้อยเลยถ่ายรูปพี่โจรแล้วก็เอาก้อนหินที่มีจดหมายฝากถึงคุณลุงเจ้าของร้านปากระจกร้านแตกจนสัญญาณการขโมยดังพี่โจรสองคนนี่ปี๊ดเลยค่ะโดนไอ้เด็กแสบเล่นงานอีกแล้วพวกพี่แกกะจะวิ่งมาจัดการเด็กน้อยเพื่อเอากล้องถ่ายรูปมาทำลายหลักฐานแต่ก็โดนกับดักเข้าให้ปากพี่ฟันเงินโดนดีดกระเด็นไปทับรถพังเละพวกยิ้มหน่อยเอาคุณพี่ก็ยิ้มเนาะเควินถ่ายรูปพี่โจรเสร็จก็วิ่งรอให้พี่โจรตามไปบ้านลุงตัดมาที่ครอบครัวเควินตามมาถึงโรงแรมพ่อบ้านสายเผือกและพวกก็รีบมาต้อนรับแต่เควินไม่อยู่แล้วพ่อเลยจะออกไปแจ้งตำรวจส่วนแม่ก็จะออกไปตามหาลูกชายและพ่อบ้านสายเผือกก็ปากดีจัดจนโดนตบไปหนึ่งทีน้ำตาซึมเลยค่ะแม่มาตามหาเควินที่บ้านลุงแต่ก็ไม่มีใครอยู่เลยนั่งแท็กซี่ไปตามหาที่อื่นซึ่งสวนกับเควินไปแค่นิดเดียวเด็กน้อยวิ่งล่อโจรมาถึงบ้านลุงเควินขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วก็ปาก้อนอิฐใส่พี่โจรพี่โจรฟันเงินเนี่ยก็ท้าให้เจ้าหนูปาอิฐลงมาอีกฉันไม่ลงกลกันแล้วพี่โยงบอกใจเย็นอย่าท้ามันเพราะกูโดนอยู่คนเดียวเลยจากนั้นพวกพี่แกก็พากันแยกไปเข้าคนละทางพี่โจรฟันเงินเข้าข้างหลังพี่โจรโยงเข้าข้างหน้าพี่โยงเนี่ยมึนหัวเดินโซเซมาเปิดประตูแต่เอ๊ะทำไมลูกบิดมันยาวๆรุ่นไม้แล้วฟะคุณพี่อย่าดึงแรงปากอ้า พี่โยงโดนแม็กยิงตูดเข้าให้แล้วก็ไม่ได้โดนแค่ตูดฮะโดนจุดจูกับหน้าด้วยพี่แกก็ไม่ยอมแพ้พังประตูเข้ามาได้แต่แค่ก้าวเข้าบ้านก็ร่วงลงไปนอนบ้านไม่มีพื้นรูโบเชียวส่วนพี่โจรฟันเงินก็โดนกับดักลื่นปรื๊ดร่วงลงไปนอนเหมือนกันแต่ทั้งสองคนก็ไม่มีใครยอมแพ้ฮะเจ็บแล้วไม่จำเหมือนภาคหนึ่งพวกพี่แกเดินเข้ามาโดนกับดักของเควินแทบทุกอันส่วนพี่โยงเนี่ยลื่นจนชั้นวางสีหล่นทับไม่พอพี่แกโดนไฟช็อตอีกต่างหากยืนสั่นแงกแงกส่วนพี่ฟันเงินก็โดนไฟไหม้หัวว้ายน้ำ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 อยู่ไหนเจอแล้วพี่แกเอาหัวไปจุ่มน้ำในชักโครกแต่เควินเอาน้ำมันเทลงไปเลยตูมส้วมระเบิดหัวพี่ฟันเงินเนี่ยแหวงอีกแล้วโอ้ยสภาพพวกพี่แกดูไม่ได้เลยฮะแต่ยังค่ะยังเจ็บได้มากกว่านี้พวกพี่แกตามเควินขึ้นบันไดมาแต่คราวนี้เราไม่โง่มันภาคนึงหรอกพวกพี่แกแกล้งพูดว่าฉันกำลังขึ้นไปแล้วนะเพื่อนจากนั้นก็ย่ำเท้าเหมือนกำลังเดินขึ้นบันไดเควินเลยโยนกระป๋องสีลงมาแต่ไม่โดนพี่โจรเพราะพวกพี่แกรู้ทัน ภาคนี้เราฉลาดเว้ยไม่ได้กินเราหรอกเควินโยนกระป๋องสีวืดไป2 ดอกพี่โจรคิดว่าหมดแล้วเลยเดินตามไปต่อแต่ปากโดนท่อนเหล็กตีหน้าเต็มๆภาคนี้มันมี3 ดอกเหรอไม่ใช่แค่3ฮะเจอไปอีก1เป็น4เควินวิ่งหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าและไต่เชือกลงมาข้างล่างพวกพี่โจรก็ปีนตามลงมาแต่เฮ้ยทำไมเชือกมันเหม็นกลิ่นน้ำมันก๊าซหึงเลยพังพูดไม่ทันขาดคำเควินจุดไฟเผาเชือกเลยจ้า พวกพี่โจรนี่จะขึ้นก็ไม่ได้นั้นทิ้งตัวลงมาเลยละกันย่า บปากร่วงลงมานอนหมดสภาพทั้งคู่ไม่ตายกับบุญแล้ว เควินโทรแจ้งตำรวจให้มาจับโจรย่องเบาร้านของเล่นที่สวนสาธารณะ เดี๋ยวเขาจะจุดพลุให้สัญญาณว่าอยู่ตรงไหน จากนั้นเควินก็รอให้สองโจรตามมา แต่เด็กน้อยดันลื่นหิมะหัวฟาด พี่โจรเลยจับตัวเควินและพามาจัดการที่สวนสาธารณะ โจรฟันเงินควักปืนมายิงเด็กน้อย แต่โอ้โห ปืนเยิ้มจนยิงไม่ออก จริงๆ สภาพพวกคุณพี่ก็ไม่น่ารอดมาได้ และในตอนนั้นเอง คุณป้านกก็เข้ามาช่วยเควิน ป้าเอาอาหารนกสาดใส่ตัวสองโจร อาหารนี่ติดเต็มตัวเลยค่ะทำให้นกมารุมกินอาหารบนตัวพี่แกเป็นฝูง ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย เควินขอบคุณป้านก และจุดพลุให้สัญญาณกับตำรวจ ตำรวจก็ตามมาจับสองโจรได้สำเร็จ สภาพพวกคุณพี่นี่เยินสุด แถมเควินยังทิ้งเทปเสียงและก็รูปถ่ายพี่โจรไว้ให้ด้วย จบเรื่องโจรเด็กน้อยก็ออกเดินทางไปหาต้นคริสต์มาส ตัดมาที่ร้านของเล่น ระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบร้าน คุณลุงเจ้าของร้านก็เจอจดหมายของเควิน เด็กน้อยขอโทษที่ทำกระจกแตก เพราะเขาแค่อยากจะช่วยจับโจรให้ ถ้ากลับถึงบ้านเมื่อไหร่เขาจะส่งเงินค่าซ่อมกระจกมาให้ เควินทิ้งท้ายขอบคุณที่ให้นกเขาคู่กับเขา ลุงเจ้าของร้านจำได้ว่าเป็นเควิน เขาก็ยิ้มใหญ่เลยค่ะ ส่วนแม่เควินก็เดินตามหาลูกชายไปทั่วจนเจอกับตำรวจ พี่ตำรวจเลยบอกให้เธอลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าคุณเป็นลูกชายคุณจะไปที่ไหนล่ะ แม่เควินเลยคิดออกว่าจะไปที่ไหน พี่ตำรวจก็ขับรถพาไปส่ง เควินมาถึงต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในเมือง เด็กน้อยอธิษฐานขอให้เจอแม่ เพราะเขาคิดถึงทุกคนมากๆ เขาได้ทำความดีลบล้างความผิดไปแล้ว ผมขอโทษ ผมขอเจอแม่สัก2-3 นาทีก็ได้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแม่ตะโกนเรียกเควินมาแต่ไกล ในที่สุดเด็กน้อยก็ได้เจอแม่ พวกเขาต่างขอโทษกันและกัน Merry Christmas ฮะแม่ Merry Christmas จ้า และพวกเขาก็พากันกลับโรงแรม ตกดึกก็มีรถขนของขวัญมาส่งที่โรงแรมเพียบ รุ่งขึ้นทุกคนในครอบครัวก็ตื่นมาเจอของขวัญวางเต็มห้อง พวกเขาตื่นเต้นกันใหญ่ นี่เป็นของขวัญพิเศษจากคุณลุงร้านของเล่น พี่ชายเลยให้เกียรติเควินเปิดของขวัญเป็นคนแรก เพราะเขาทำให้คนอื่นๆได้ของขวัญ จากนั้นทุกคนก็แย่งกันเปิดของขวัญให้วุ่น เควินหันไปเห็นนกเขาคู่บนต้นคริสต์มาส เขาเลยวิ่งมาหาคุณป้านก เด็กน้อยเอานกเขาคู่มาให้ป้า Merry Christmas ครับ นกเขาคู่ ผมเก็บเอาไว้หนึ่งตัว ป้าเอาไว้หนึ่งตัว ตราบใดที่เราเก็บมันไว้ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ผมไม่มีวันลืมป้าหรอก แล้วพวกเขาก็กอดกันด้วยความอบอุ่น แล้วหนังก็ตัดมาที่เด็กยกกระเป๋า เอาบิลค่าบริการโรงแรมของเควินมาให้พี่ชาย และขอทิปสักหน่อย พี่ชายเลยให้ทิปเป็นหมากฝรั่งเคี้ยวแล้ว เออเฮ้อเมียนกันทั้งตระกูล แล้วหนังก็จบที่พ่อตะโกนเรียกลูกชายลั่น เพราะเควินใช้ค่าบริการโรงแรมไปเกือบ1,000 เหรียญ เควิน ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง Home Alone Lost in New York โดดเดี่ยวผู้น่ารักภาค 2 ภาคนี้เควินก็ยังคงเก่งแล้วก็ฉลาดเหมือนเดิมเลยค่ะ แถมได้ช่วยคุณลุงจับโจรด้วย พี่โจรก็บังเอิญมาเจอเควินอีก ดูแล้วตลกอบอุ่นหัวใจดีค่ะ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ